สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้พาชม กระถางต้นไม้ที่ เราตัด ต้นแสงเงินแสงทองมาชำไว้ค่ะ ว่า เขาจะเป็นยังไงเขาจะเหี่ยวจะเฉาไหมแล้วเขาจะแตกรากหรือเปล่าแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละครั้งค่ะ นี่ก็ ผ่านไป สองอาทิตย์แล้วค่ะบ้านสวนได้เปลี่ยนน้ำไปครั้งนึงแล้ว แล้วนี่เป็นอาทิตย์ที่สองค่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่เน่าค่ะ ไม่เน่าแล้วก็รากก็ยังไม่แตกเนาะ มาเรามาล้าง ในนี้มันก็จะมีขี้ฝุ่นขี้ผงด้วยค่ะ เราก็มาล้างค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใบยังสวยสดชื่นค่ะ รอแค่ว่า รากงอกค่ะ นี่ได้สองอาทิตย์รากยังไม่งอกค่ะ จะเติมอันนี้ให้เขานิดนึงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เรามาอัปเดตต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วปลูกโชโขด ปลูกใส่แก้วที่ไม่ได้เจาะนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาน้ำหยอดทีละเล็กละน้อยค่ะ อย่า อย่าใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ใบก็แข็งแรง ใบก็สวยงามค่ะ รวยไม่เลิกค่ะ รวยไม่เลิกโชโขดค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ ฟอกกี้เสียยังไม่ได้ซื้อฟอกกี้ค่ะลองอันนี้อันนี้หยอดให้เขานิดนึงเป็นจุลินทรีย์ค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้เนาะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราลดน้ำหรืออะไรอย่าให้เยอะค่ะนี่ค่ะ วันนี้ป้าก็พามาเปลี่ยนน้ำค่ะน้ำ กระถางดอกไม้กระถาง ต้นแสงเงินแสงทองเลี้ยงด้วยน้ำค่ะแล้วก็พลูด่างค่ะพลูด่างเลี้ยงด้วยน้ำเนาะแล้วก็ รวยไม่เลิกโชว์โขดค่ะและเราไม่ได้เจาะแก้วเนาะเนี่ยค่ะสวยงามค่ะลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ